องทัพอากาศเสนอขอจัดซื้อเครื่องบินขับไล่กริฟเพ่นทดแทนเครื่องบินขับไล่ F-16 ในการประชุมครม.เมื่อวันที่ 28 มกราคมที่ผ่านมานี้ ทางด้านของครม.ก็ได้อนุมัติจัดตั้งงบประมาณผูกพันข้ามปี ที่มีวงเงินรวมตั้งแต่ 1,000 ล้านบาทขึ้นไป ซึ่งมีเสนอเข้ามาถึง 12 หน่วยงานด้วยกัน รวมกว่า 57 โครงการ วงเงินรวมถึง 421,119 ล้านบาท ซึ่งกระทรวงคมนาคมเป็นหน่วยงานที่เสนอเข้ามาสูงสุดถึง 36 โครงการ รวมวงเงินกว่า 291,291 ล้านบาท ซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นโครงการก่อสร้างอาคารที่ทำการของกระทรวงคมนาคมแห่งใหม่ ที่ตั้งอยู่บนที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทย ใกล้กับบริษัทปูนซีเมนต์ไทยแขวงบางซื่อ คาดว่าจะเริ่มก่อสร้างในปี 2519 และแล้วเสร็จในปี 2571 หรือใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างถึง 3 ปีด้วยกัน ใช้วงเงินรวมถึง 4,500 ล้านบาท และอีกหน่วยงานที่น่าสนใจก็คือกระทรวงกลาโหม ที่เสนอของงบประมาณผูกพันเข้ามาของทั้ง 3 เหล่าทัพเลย ไม่ว่าจะเป็นกองทัพเรือกองทัพบกกองทัพอากาศ โดยเสนอเข้ามาเป็นวาระลับทั้ง 6 โครงการเลย มีวงเงินรวมกว่า 55,907 ล้านบาท ในนี้มีโครงการที่จัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ที่สำคัญอย่างเครื่องบินขับไล่กริพเพนที่ทางด้านของกองทัพอากาศเป็นผู้เสนอเข้ามา โดยระบุว่าเพื่อทดแทนเครื่องบินขับไล่ F-16 ที่เข้ามาประจำการตั้งแต่ปี 2532 และมีหน่วยงานอื่นๆที่น่าสนใจอย่าง กระทรวงยุติธรรมที่มีเสนอก่อสร้างเรือนจำจังหวัดยโสธรวงเงินรวมกว่า 1,623 ล้านบาท และกระทรวงสาธารณสุขที่ตั้งงบประมาณผูกพันข้ามปีมา 5,107 ล้านบาท และกระทรวงศึกษาธิการที่เสนอของงบผูกพันถึง 3 โครงการใหญ่ด้วยกัน วงเงินรวมกว่า 37,000 ล้านบาท นี่ก็คือบางส่วนของหน่วยงานที่น่าสนใจที่เสนอของงบประมาณผูกพันข้ามปีเข้ามานะครับ แล้วก็ทางด้านของครม.ก็ได้อนุมัติเห็นชอบไปแล้ว เมื่อวันที่ 28 มกราคมที่ผ่านมา เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลอื่นๆที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกครั้งครับ